ผมอนันทิดามาวางเครื่อง ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ และวันนี้เราจะไปขับรถเล่นกันครับ แต่ก่อนอื่นสำหรับใครที่เพิ่งเปิดดูช่องนี้ ช่องนี้เป็นช่องสำรองของผมนะครับ หลักๆเอาไว้ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับการขับรถเล่น ช่องหลักช่องจริงอยู่นี่จ้า และถ้าช่องนี้ถึง หมื่น ซับตะไคร้ผมจะทำการสุ่มผู้โชคดีแจกท่อ
มาโอเคกลับมาสู่ช่องสำรองของผมนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะไปขับรถเล่นกันที่ ห้วยพุงนะห้วยพุงเป็นห้วยที่ใครหลายๆคนก็ชอบไปกันคนดังๆคนดังๆก็ชอบไปกัน แต่ว่า ออย ซี พี นี่ก็ดังเหมือนกันหรือเปล่าวะ <laughs> ผมก็ผมก็ไปได้แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปสักทีวันนี้ผมพาเจ้าน้องนาธิดันมานะครับก็เป็นคลิปที่เปิดตัวหัวใจใหม่ของน้องนันทิดานะครับนั่นก็คือ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมได้สลับกันกับรถวิบากเอามาใส่นันทิดานะฮะ เราก็มีดีมนะครับตัวนี้เป็นดีมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าข้างหน้าก็เป็นเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเปอร์สตันนะครับ มันคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยลมพัด ขนาดนั้นน่ะพวกนายคิดว่าเขาคุยกันรู้เรื่องไหมผมต้องขี่ห่างจากไอ้สองคนนี้หน่อยนะเพราะเบรกผมเนี่ยมันไม่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเบรกเบรกที่ผมใช้นี่เป็นดัมเบรกนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตดูเนี่ย แฮนด์ผมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสั่นนะครับ เนื่องด้วยที่ว่ามันเป็นเอ่อรถ คลาสสิกอายุ สามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยรถเมื่อสามสิบปีสี่สิบปีอ๋อ วิกเตอร์รถเมื่อสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนี้นะครับ มันวิ่งอยู่แค่แบบ เจ็ดสิบ จี หกสิบ จี อย่างเงี้ย แต่พอผมเอาเครื่อง ซี บี อาร์ มาวางเนี่ยแล้วตอนนี้นี่วิ่งนี่ก็น่าจะวิ่งเป็นร้อยนะ แฮนด์มันก็เลยสั่นนะครับ ตรงใต้แฮนด์เนี่ยมันจะเป็นยางมันจะมีลูกยางอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ลูกยางนี้จะทำหน้าที่ซับเห็นไหมสั่นดิ๊ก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 ลูกยางนี้จะทำหน้าที่ซับแรงกระแทก จากล้อหน้า ขึ้นมาสู่มือคนนะครับมันอาจจะ work ในสมัยสามสิบปีที่แล้วนะเพราะรถสามสิบปีที่แล้วมันไม่ได้ เร็วขนาดนี้นะครับเห็นไหมเมื่อกี้นี่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับก็พากันเบรกนะแต่ว่ารถผมเนี่ยเบรกไม่ทันนะครับ ขูดไหมเนี่ย เออไม่ขูด เนื่องด้วยรถกูเป็นดัมเบรกนะจะเบรกให้จึกเลยมันก็มันก็เบรกไม่ลงนะครับ เรามีน้ำมันวะเนี่ย โอเคนะครับเรายังมีน้ำมันเหลือๆไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย อันนี้เป็นไฟตกแต่งไฟกระพริบแดงๆหน้าจอคือมันมันตกแต่ง เออมันมันเป็นไฟแต่ง เออมันเป็นตัวเลขแต่งอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิป นี่เดี๋ยวผมพามาดูสารรูปรถผมนะครับนี่สารรูปรถกู ก็ยังไม่ได้ใส่บังลมนะครับจะเปลือยเปลือยเปลือยโคเปลือยเปลือยโคทุยเปลือยเปลือยเครื่องไว้อย่างเงี้ย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สบายดีหรือครับ ครับ
เฮ้ยโคตรเด็กแว้น ยกไม่ขึ้นนะ เออเออ ยกไม่ขึ้น เออ
เย้
เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะโอ้เอาไปซะแล้ว เดี๋ยวเราจะขี่ห่างๆจากแก๊งหน้าหน่อยนะครับเพราะว่าเบรกผมเนี่ยไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ กลัวตายนะ ไม่เอาโอ้โหไปแล้วครับเครื่องรถกูอ่ะมันได้นะเว้ยแต่ว่าช่วงล่างกูเนี่ยมันไม่ได้ เนี่ยเห็นปะ ไอเปอร์มันอยากจะท้าแข่งอ่ะ แต่ช่วงล่างกูไม่ได้ไง ช่วงล่างกูไม่ได้ดีเหมือนรถยุคใหม่ๆไอ้เหี้ยไปเถอะ ไปกันเถอะไปเลย โอ้หอนดิ อย่าดออย่าดอเอ้ย ตำรวจมาซะด้วย
ยกล้อได้ไหมเนี่ย
ให้มันดราม่าไปเลยตามยันบ้านเลย วันว่างๆวะเนี่ย เออเออเออ
เย้ ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี
ทำไมยกไม่ขึ้นวะ
้ต้องไม่งอแง
เออเออ
ดูแลตัวเองให้ด
ยกไม่ขึ้นี
ฉันไม่เป็นไร
เออเออเออเอาเอาเข้าไป
ไม่ไปนะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป ยกก็ไม่ขึ้น สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ ไม่ได้ยกนาน อ้วนนะดิเลยยกไม่ค่อยขึ้นนะ มันมีไฟแดงตรงนี้นะ ผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีการแข่งขันขึ้น ในเร็วๆนี้น่าจะมีการจอดออกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดออกเล่นกับเขาสักนิดสักหน่อยก่อนนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเท่านี้แหละพอละ พอละกลัวตาย เมื่อกี้เนี่ยผมโคตรจะกดแฮนด์หน้าผมเลยนะครับ เพราะแฮนด์หน้าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสั่นมากผมเอาเท่านี้แล้วกันผมกลัวตายนะ ไม่กล้าขี่แรง ไอ้ ไอ้ดีมเนี่ยเอาเรื่อง โอ้โห กลัวตายมากเลยนะ เอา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 เข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเอาไปก่อนไปอีกครับโบกได้โบกโบกได้โบก ยกละ กลัว ยกละ กลัวฮะกลัวกลัวตาย ไปโบกคนอื่นอีกฝากหมวกกันเกิดขึ้นนะครับ ฝากหมวกแล้วอันนี้ไม่ควรทำตามนะฮะไปเราวิกเตอร์ไป เดี๋ยวเราล่องไปดีกว่าไม่หมอบแล้ว กลัวตาย นี่ไม่เหมือนวิกเตอร์วิกเตอร์ที่จริงก็วิ่งได้เป็นสองร้อยกว่านะครับแต่ก็ ล่องล่องขี่ดีกว่านะ การขับรถเก่งนี่ก็คือการไปออกทริปเที่ยวแล้วก็กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ นะครับอันนี้อันนี้ถึงจะเรียกว่าออกทริปเก่งนะครับ ไม่ใช่ ว่าสักแต่จะหมอบจะหมอบกัน แล้วก็รถก็พังไม่ถึง เดี๋ยวล่องไปดีกว่าฮะล่องไป จะมุดซ้ายจริงเหรอ เขาชิดซ้ายเราต้องแซงขวาสิ โอ้ผีเสื้อเยอะเว้ย ตอนนี้ก็บินชนตอนนี้นี่ก็มีผีเสื้อบินชน เอ่อกระจกเลนหน้ากล้องผมแล้วนะครับ